นี่วันไหนนะอันนี้วันนี้มาร่วมงานกับทางเซ็นทรัล
ครับ
Central Summer Fest เป็นไงบ้าง
ครับ รู้สึกเป็นเกียรติครับดีใจมากครับแล้วก็สนุกดีครับวันนี้เป็นการทำงานที่ รู้สึกว่าชิลครับสนุกมากสนุกมาก
วันนี้เราเดินไล่ไปด้วยหลายชั้นเลยนะ
ใช่ใช่ครับเดินไลฟ์แบบเดินดูของได้เหมือนช้อปปิ้งไปกับเซ็นทรัลเลยครับ
เจอเจอสินค้าไทยๆเป็นไงบ้างครับสำหรับเรา
โอ้ยรู้สึกว่าความ create เขาเจ๋งดีครับใช่รู้สึกว่า มันมันเท่อะพี่มันแบบมันทำให้แบบดูแบบ
อืม
ดูแบบ go inter อะไรเงี้ยใช่
ภาพลักษณ์สินค้าดูเปลี่ยนไปไหมในสัปดาห์นี้
อันนี้ว่าความความความเอกลักษณ์ของเขาก็คือยังเป็นความแบบความเป็นไทยคือความผ้าขาวม้าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่รู้สึกว่าตรงเนี้ยแหละที่มันยังเป็นจุดเด่นของความเป็นเอกลักษณ์ไทยแล้วว่าเราสามารถนำไป
เออ ดีไซน์
mix and match เลยและแต่งตัวอะไรได้เยอะแยะใช่
ดีไซน์มันทันสมัยขึ้นไหมในในในมุมมองของเรา
โอ้ยทันสมัยทันสมัยรู้สึกว่ามันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยแล้วก็รู้สึกว่าคือจริงๆก็เป็นแบบ คือเป็นทรงรูปแบบที่ทุกคนเขาใช้กันนะครับแล้วก็มันมีความแบบเท่มีความแฟชั่นแบบมาผสมผสานแบบค่อนข้างเยอะเลยใช่ซึ่งซึ่งอันนี้เห็นอันนี้ชอบชอบมาก
มุมต่างๆในเซ็นทรัลชิดลมวันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้โหมีของช็อปเยอะมากครับจริงอยากให้มาดูนะอันนี้อันนี้จริงๆอันนี้เนี่ยเสร็จงานเนี่ยจะ
อ่า อืม
<laughs> ขึ้นไปช็อปจริงๆ
เออ
ใช่ครับ
มีอะไรที่เล็งไว้เหรอถึงคิดว่าเออ
มีครับมีมีแน่นอนแล้วเดี๋ยวซื้อกลับบ้านแน่นอนเสียเงินซะงั้นวันนี้
เอออัน
ใช่ อะไรครับ
ซื้อเองหรือซื้อฝาก
ซื้อเองครับ
ซื้อเองแต่ซื้อไปฝากใครหรือซื้อให้ตัวเอง
ซื้อให้ตัวเอง ซื้อให้ตัวเองครับซื้อให้ตัวเอง
เมื่อเมื่อกี้ได้กิจกรรมด้วยเวิร์กช็อปเวิร์กช็อป
ครับครับเวิร์กช็อปผ้าขาวม้าครับ
อืมเป็นไงบ้าง
ก็ก็ดี
ครั้งแรกปะหรือว่าเคยทำมาบ้างไหม
ครั้งแรกครับครั้งแรกก็ถือว่าเป็นกิจกรรมง่ายๆแล้วกันที่ที่แบบเราได้ลองทำเองก็น่ารักดีครับสนุกสนุก
นี่คืองงกับเธอ
เมื่อกี้แบบเรามีผูกผ้าเนาะนานี้ได้ทำเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
ครับก็รู้สึกว่า มันยังง่ายๆสำหรับอันนี้อยากอยากทำอะไรที่มันลึกกว่านี้อะไรเงี้ยอ่าถ้าแบบเราได้แบบทอเองเนี่ยอ่า
เมื่อกี้ไม่ขอคุณป้าเขาทอด้วยล่ะ
ไอ้นะครับเวลามีน้อยครับใช่เดี๋ยวให้ป้าเขานั่งทำดีกว่าใช่ครับ
อ่า เออเคยทำอะไรแบบนี้ไหมนานี้
ไม่เคยเลยครับแต่ชอบนะครับสนุกดีครับ
เออ
อะไรงานอย่างนี้เข้ามาได้อีกนะครับ
เออเอาเรียกงานอีกแล้วนะเราอ่ะ
<laughs> ครับโอ้ขอโทษครับโอ้โหเรียกงานทุกงานเลย
เออ
ครับ
เอาฝากงานวันนี้หน่อยนานี้กิจกรรม
ครับก็ฝาก Central Summer Fest สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับก็มีที่ Central ชิดลมนะครับก็มีโซนอ่า อ่าสงกรานต์ Market นะครับหรือว่ามีของให้ช็อปมากมายเลยครับแบบถ้าใครว่างก็แบบมาดูเซ็นทรัลชิดลมนะครับของเยอะมากไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับมีโปรโมชั่นอีกเยอะด้วย
อันนี้เป็นงานมา
ครับ
อันนี้
ครับ
ความฮอตยังไม่หลุดมาพร้อมอากาศเลย
อะไรนะครับ
ความฮอตของนานี้มาพร้อมอากาศเลย
ความฮอตยังไม่หลุดอ๋อใช่ครับ
<laughs> เป็นไงบ้างกับกระแสที่แบบว่ายังต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอครับกระแสต่อเนื่องเหรอครับ
เออใช่
มันไม่ไม่ไม่ลงนิดนึงเลยเหรอครับ
อืมไม่ลงเลย
รู้สึกเหมือนลงแล้วนะครับเหรอ
มาร้อนแรงเหมือนอากาศเดือนเมษายนช่วงนี้เลยเออช่วงซัมเมอร์เลยความฮอตของนายนี่ก็ร้อนแรงเหมือนกัน
จริงเหรอครับ โหสาธุครับ ขอบคุณมากครับ ก็รู้สึกดีใจครับถ้าผมรู้สึกฮอตขึ้นเรื่อยๆนะครับก็อยากจะฮอตให้ได้มากกว่านี้นะครับ
เออ เออ
ใช่ครับ
วันวันนี้มีแฟนคลับให้กำลังใจเยอะเลยแม้กระทั่งเป็นงานเดี่ยวอะไรเออ
โหดีใจมากครับใช่ใช่ครับก็ขอบคุณแฟนๆที่มาหาครับใช่เพราะว่า ก็ไม่คิดว่าจะแบบว่างมาหากันเยอะขนาดนี้ใช่เพราะวันนี้ก็เป็นวันทำงานด้วยอะไรครับใช่ก็ไม่รู้ว่าโดดงานกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่รู้สึกรู้สึกขอบคุณทุกคนมากครับก็ไว้ในนี้จะ
เออ
support ทุกคนกลับ โดยการตั้งใจทำงานครับ <laughs> ครับ
เออ
เอาจริงๆผมไม่รู้ตัวเลยผมก็ตื่นมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่างครับใช่ครับแต่แค่แค่เราได้ทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึก
เออ เออ
happy ครับ
เออ
ชอบมากครับชอบทำงานมากครับ
เรามีงานทุกวันเลยเหรอช่วงเนี้ย
อะไรนะครับ
มีงานทุกวันเลย
โอ้ยมีทุกวันก็จริงแต่มีเวลาให้พักอยู่ครับ
ก็ยังเข้ามาได้อีกยังเข้ามาได้อยู่
โอ้ยอยากทำงานจังเลย <laughs>
มีเวลาดูแลตัวเองไหมนายนี่เอาจริงๆช่วงนี้
อืมอ่ามีครับมีมีนิดนึงครับเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยใช่ครับช่วงหลับเนี่ยแหละครับเราได้ดูแลตัวเองช่วงนั้นครับ
เออ เออเมื่อก่อนนั้นจะกังวลว่าเอ้ยกลัวหล่อไม่ตรงปกอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่กลัวหล่อไม่ตรงปกทุกวันนี้พยายามหาเวลาออกกำลังกายหรือว่าหาดูเอ่อดูแลตัวเองด้วยการแบบบำรุงอะไรต่างๆนะครับใช่ใช่ก็พยายามให้แบบให้ออกมาในไปให้ผู้คนได้เจอและออกมาดูดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ถ้าแบบวันไหนพลาดจริงๆก็แบบลืมวันนั้นไปก็ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะพลาดวันเดียวแต่แบบไม่ต้องจำมาเลยครับแต่ว่าจะ
เออ ให้ delete เราไปเลย
ใช่แล้วไปจำวันที่ดีอะยังไม่มีขอบคุณมากครับก็พยายามทำให้ดีทุกวัน
เออ เออ
ยังตรงปกทุกวันนะครับ
เออ
ทุกวันนี้แหละครับพูดเดี๋ยวก็หาว่าอวยตัวเองครับ
อวยได้เลยเออ
<laughs> แล้วครับมันก็อาจจะมีบ้างมองกระจกแล้วแบบเออวันนี้ดูหล่อนะแต่ใช่แต่ อะไรเงี้ยแบบว่า เออวันนี้ดูหล่อจริงๆนะ แต่แต่พอไปอีกวันแล้วแบบอุ้ยทำไมวันนี้มันหล่อน้อยกว่าเมื่อวานอะไรอ่ะใช่ก็มีบ้างมีนอยตัวเองบ้างใช่ครับ ใช่ครับ นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้โชว์สองเพลงเลย
ครับ
มีคนชมว่าร้องเพลงดีขึ้นเยอะ
จริงเหรอครับใครชมครับ
นี่แหละแถวนี้แหละ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
แถวนี้แล้วก็ฉีดยากันเป็น
โอ้ยขอบคุณมากครับก็ก็จะจะพัฒนาตั้งใจร้องเพลงไปให้มากกว่านี้นะครับใช่แต่เออผมจะบอกทุกคนว่าตอนเนี้ยยังร้องเพลงวนเดิมๆอยู่อย่าเพิ่งเบื่อกันครับเพราะว่ายังร้องเพลงอื่นไม่เป็นครับเดี๋ยวไปฝึก
เออ เออ
เดี๋ยวผมจะฝึกแล้วก็เอามาร้องให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเพลงในค่ายมีเยอะผมก็จะหยิบกวาดมาให้หมด
เออนั่นแหละ เอาทุกเอาทุกศิลปินในค่ายเลยไหม
เอาให้ครบเลยครับใช่แต่ว่าขอเวลาฝึกเพราะช่วงนี้มันยังไม่มีเวลาฝึกยังแบบต้องใช้เพลงวนเดิมไปก่อนใช่ครับ
เออ อ่า
แต่เราดูเหมือน enjoy กับการร้องเพลงเหมือนกัน
ครับก็สนุกดีครับเพราะว่าเรามีมีผู้ผู้ผู้ฟังครับแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ค่อยร้องตามเท่าไหร่ครับ
เออ
ใช่
เขาแรปไม่ทันไง
เออ
เออ
เออเราแบบ
ไม่เป็นไรครับแค่ทุกคน enjoy ก็ดีใจแล้วครับ
ทีหลังเลือกเพลงที่คุณร้องง่ายหน่อย
อะไรนะครับ
เลือกเพลงที่คุณร้องตามง่ายๆหน่อย
ยากเหมือนกันแต่ไอเพลงนั้นแหละที่ผมร้องไม่เป็นนะครับ <laughs> ใช่ครับ
เพลงอะไรมีเพลงอะไรในใจในใจเรา
เออมีเพลงไหนที่อยาก
หุย มีเพลงในใจเยอะมากตอนเนี้ยแต่คือมันฟังแล้วมันยังจำไม่ได้แบบเรายังจำเนื้อร้องไม่ได้ถ้าจำเนื้อร้องได้นะนี้ก็จะหยิบมาร้องใช่ครับต้องขอใช้เวลาก่อน
อืม
อ่ะตอนนี้ขอทำให้ดีเป็นเพลงๆไปเนาะ
ใช่ อ่าขอทำให้ดีเป็นเพลงๆเพราะว่ากลัววันนั้นมันจะไม่ดีแล้วมันหลุดแล้วทุกคนจำตลอดอะไรเงี้ยใช่ครับ
เออ
ใช่ครับก็แบบ ก็ใช้ประสบการณ์เท่าเท่าที่มีมาครับใช่
เออจากการไปดูคอนเสิร์ต
จากคอนเสิร์ต
อะไรนะครับ
จากการไปดูคอนเสิร์ต
การหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับก็ฝึกฝนตัวเองครับใช่
ต่าง
อ่า
เขินครับเขินกว่านี้เขินกว่าเดิมเพราะเขาไม่ร้องด้วยครับใช่
ช็อต feel เหรอ
อะไรนะครับ
ช็อต feel เหรอ
เขาอาจจะร้องแบบไปตกใจเขาอาจจะตกใจจริงๆเขาพอผมดูเอ้ยคนนี้ดูร้องเป็น
เออ เอ อ
มาแน่เลยเลยพอปุ๊บ
เออไม่ได
เอ้า
เขาจะตกใจในความ
้
แต่เขาตกใจใช่ครับผม
หล่อของเราไงใกล้ชิดนี้ไง
เออ
เข้าใจเป็นผมผมก็ตกใจอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรครับสนุกสนาน
เออ เออเอามา
เดี๋ยวให้ฝากเป็นการบ้านให้ทุกคนนะครับลองไปฝึกร้องเพลงที่ผมเอามาร้องนะครับใช่
เออ เวลาเวลาทำงานชายเดี่ยวอย่างนี้เหงาไหมนานี้
ก็ก็มีเคว้งเคว้งนิดบ้างครับเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าก็ก็ทำงานเราก็ต้องทำงานด้วยตัวเองลุยด้วยตัวเองให้ได้ครับใช่ครับ
เออ
ๆแต่เมื่อกี้ก็มีคนฝากให้แฟนๆเชียร์เราเหมือนกันนะ
เออ
เชียร์เราคือยังไงล่ะครับ
แฟนๆเขาไลฟ์นะเขาไลฟ์จากปารีส
เมื่อกี้เขาไลฟ์รู้หรือเปล่าเออ
จริงป่ะครับ
จริง
ใครไลฟ์ครับอ๋อคุณสกายไลฟ์ปารีสด้วยเหรอครับอ๋อจริงเหรอครับ
แล้วเขา
จริง
โอ้ผมไม่ทันดูอ่ะ
ก็ฝาก ฝากแฟนๆมาเชียร์คุณ
แฟนๆเขากรี๊ดลั่นเลย
เออ
เอาเหรอครับโอ้ยขอบคุณคุณสกายมากนะครับใช่ครับก็คุณสกายเขาทำดีมากแล้วที่ปารีสแบบสุดยอดมากครับก็ขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาให้เหมือนกันครับ
จริง
แต่คุณก็ support เขาเหมือนกันนะการให้การการส่งกำลัง
เราต้องเราต้อง support เพื่อนนะเพื่อนเราจะไปเฉิดฉายที่ปารีสเราก็ต้องดันให้สุดครับใช่
ทวิตล่มแต่ผมนี่สู้นะ
ทวิตล่มผมสู้ผมแซงทวิตล่มได้อ่ะ
รู้เปล่าว่าเมื่อวานทวิตเขาล่มนะ
อืม
คือผมอะตอนที่ผมไปโพสต์ผมไม่รู้ครับ
อ่า
อืม
แล้วผมเพิ่งมารู้ว่าอ้าวมันล่มเหรอคือผมก็เข้าไปโพสต์ปกตินี่แหละผมก็เข้าไปตักแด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 กอะไรเงี้ยครับใช่
อภินิหารเนาะ
อภินิหารกำลังใจเนาะ
ใช่ครับก็ตั้งใจแบบแบบเฮ้ยอันนี้คือถึง time time ที่แบบเพื่อนเราต้องออกมาเฉิดฉายละ
อ่า
ผมก็ผมก็อาจแบบซ้อมเพลงอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็แบบเฮ้ยมาละแล้วก็ตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วเสร็จแล้วผมก็วางอะไรเงี้ยใช่ก็ไปร้องเพลง
เออ
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าทวิตล่ม
อืม
ใช่เพิ่งรู้ครับเพิ่งรู้เพิ่งรู้ครับจริงๆเพิ่งรู้
แล้วตอนที่เขาตอบกลับมานี่เราเห็นทันทีไหมหรือแบบทิ้งไว้สักพัก
อ๋อเพราะผมผมมาเห็นตอนที่ผมแบบซ้อมแบบฝึกฝึกตัวเองเสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยค่อยกลับมาดูก็เอ้าคุณสกายตอบด้วยอะไรเงี้ยใช่แต่ตอบเอาตอบกวนอะเอาจริงๆคืออยากจะโกรธนะแต่ก็แบบอ่ะให้อภัยแล้วกันถือว่างานสำคัญเขาอะไรเงี้ยใช่ครับอืม
อ่า เออ
ไม่ผมเอาจริงๆผมก็ชมให้เป็นกำลังใจไงส่งพลังให้ทุกคนแบบได้ช่วย support สกายครับใช่ใช่คือเขาผมเชื่อมั่นในตัวเขาอยู่แล้วเขาเก่งอยู่แล้วเขาโอ้โหเขา
อืม
ร่างทองอะครับไปครั้งเนี่ยใช่อืม
เรารู้เลยเหรอว่าเขาฟิตร่างทองไป
โว้ยโหเขาฟิตโห
เออ เอออย่างนี้โอ้โหโอ้ยังไงโอ้ยังไงเราเราเห็นร่างทองเขาเลยคนอื่นไม่มีโอกาสเห็นน้อยนะ
อะไรนะครับ เขาซุ่มครับเพราะผมไปออกกำลังกายด้วยไงแล้วรู้ว่าเขาแบบตั้งใจขนาดไหนอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยรู้ครับอืม
ร่างเขากับร่างเราของใครทองกว่ากัน
โอ้โห เอา
ของเราก็ไม่บอกนะ
จะจะบอกตัวเองร่างทองตอนนี้ก็ดูกลัวมันจะคาดหวังเกินไปเดี๋ยวตอนนี้เอาเป็นประมาณร่างปกติก่อนแล้วกันฮะจะร่างทองเดี๋ยวไว้อนาคตอีกเรื่อยๆครับใช่
เออ อ่า อ่า สงกรานต์นี่เตรียมพร้อมหรือยังกับร่างทอง
สงกรานต์นี้ยังครับ <laughs> สงกรานต์นี้พักผ่อน
เอา มันต้องเล่นน้ำไงสงกรานต์มันเออเสื้อผ้าจะบางๆอะไรเงี้ยโดนสาดน้ำเข้าไปอะไรเงี้ย
ครับ โอ้ สงกรานต์นี้นะครับ ต้องมาที่เซ็นทรัลชิดลมครับ
<laughs> เออ
มาแล้วเจอนานีหรือเปล่า
เออ
อะไรนะครับ
เราจะจะได้เล่นน้ำกับนานี้หรือเปล่าถ้ามา
เดี๋ยวดูกันว่านันนี้เล่นน้ำที่ไหนนะครับ <laughs> แต่เดี๋ยวนันนี้จะมาช้อปปิ้งก่อนไงเราจะแบบเราหยิบ item เท่ๆมาอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อ่ะสงกรานต์นี่มี plan ไหมจะไปเที่ยวไหนหรือยังไงจะหรือเป็นช่วงพักผ่อน
ยังยังยังครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำงานหรือมีมีแผนไหมเดี๋ยวแต่ว่าเราดูคนรอบข้างก่อนเพราะว่า
อืม
ลักษณะตอนนี้แต่ละคนเหมือนพักผ่อนกันหมดเลยซึ่งถ้าผมทำงานคนเดียวไม่น่าไม่น่ารอดอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยแบบเอ้าหรือว่าเราควรพักพักแบบเพื่อแบบพักผ่อนกับตัวเองแบบเออแบบ relax ร่างกายให้มันรื้อฟื้นอะไรเงี้ยครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันครับยังไม่รู้แผนครับ
อืม เออ
เอ่อ พวกผมพวกผมรับอยู่แล้วพร้อมรับอยู่แล้วแต่ก็ดูสถานการณ์ว่าอะไรแบบมันลงตัวไหมไม่ลงตัวเดี๋ยวว่ากันครับอืม
เออ
นานี้ขออีกนิดนึงตอนที่เราไปดูคอนเสิร์ตพี่จีดีเป็นยังไงบ้าง
โห พี่เชื่อปะ
เชื่อ
ผมน้ำตาจะไหลอ่ะ
เอา
พี่จีดากอนออกมาผมนั่งอยู่แล้วผมแบบโห คนอะไรจะเท่ขนาดเนี้ยคนเราโอ้โหมันเท่เกินอ่ะ
เอาเลย
แล้วผมแบบไม่ได้แล้วแบบคือมันไฟมันมาแบบ โหมันอยากจะ อืมนั่นแหละครับมันมัน
แต่วันนั้นอากาศร้อนมากเลยนะ
จริงครับ
โอ้จริงดิผมพี่จะเป็นลมตาย
แต่ผมเออผมผมสนุกผมสนุกครับรู้สึกว่าแต่แต่ดีมากแบบพี่เขาเท่มากจริง
เขาเป็นแรงบันดาลใจให้นานี้ยังไงบ้าง
ทุกทุกเรื่องเลยครับคือคือเอาจริงๆคืออันนี้ว่าเขามีมีความสไตล์ที่ชัดเจนมีความฉูดฉาดแบบมันมีเหมือนสีที่มันโดดมาจากเขาเลยครับเออมันเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นแรงบันดาลใจที่แบบของเรื่องการใช้ชีวิตคือเราไม่ได้รู้ว่าการใช้ชีวิตเขาเป็นไงแต่เรารู้ว่าในด้านผลงาน art เขาเนี่ยครับเขาแบบมันมีลายลายเส้นอักษรที่ชัดเจนแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเออ เออเราก็อยากทำอะไรบางอย่างให้มันแบบออกมาให้มันดีเหมือนกันอะไรครับอืมประมาณนี้ครับ
อีกงานหนึ่งพี่โดยองด้วย
อ๋อพี่โดยองใช่พี่โดยองเขาน่ารักมากเลยนะครับ
อืม
เขาแบบเขาเขาเจอในนี้แล้วเขาก็ทักแบบว่า long time no see นะเนี่ยผมผมว่าทัดใจจังหวะนั้นคือแบบโอ้โหตื่นเต้นครับใช่พี่เขาเก่งทุกพี่พี่ทุกคนเก่งมากครับวง เอ็น ซี ที อ่ะผมเพิ่งเคยมีโอกาสได้ไปดูอ่าคอนของ
อืม
เอ็น ซี ที ครั้งแรกถึงเขาจะไม่ครบวงแต่ผมรู้สึกว่า power แบบส่งถึงแบบแฟนๆเยอะมากแล้วแบบมันแบบ เก่งอะครับเรารู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบบแรงบันดาลใจที่แบบเราอยากเต็มที่ครับใช่พี่ๆเขาเก่งอยากหุ่นดีเท่าพี่ๆเขาครับใช่ครับ
ถ้าหุ่นดีได้ถอดไหม
อะไรนะครับ
ถ้าหุ่นดีได้ถอดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนครับว่ามันดีจริงๆไหมถ้า
เออ
ถ้ามันดีจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกคิดอีกทีครับ
เอ๊ะ
<laughs> ข้าวคิดดูก่อน ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 